โอเคก็สวัสดีครับอยู่ผม L นะครับ L หมัดเดียวจอดนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่อง YouTube นะครับ ก็ผมเคยทำTikTok แล้วนะครับ กับเกม Blox Fruits นะสำหรับใครที่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะ ก็ ทิ้งมันไปแล้วครับ กลับมาเล่น One Punch Man กันดีกว่านะ ก็ One Punch Man ตอนนี้ก็อยู่อันดับนะครับ อันดับที่ 35 นะครับ เป็นสายเติมน้อยนะครับ ผมเติมประมาณ 5 วันนะครับ เพื่อเอาอุปกรณ์สีม่วงนะครับ ก็เติม 5 วันก็พอประมาณนั้นนะ ก็นี่ครับ อันดับพลังอยู่ที่ 35 นะครับ แล้วก็ผ่านด่านอยู่ 39 นะครับ แล้วก็อันดับ damage ของตัวละครอยู่ 78 นะครับ แล้วก็กิลอยู่อันดับ 2 นะครับ ก็ ไปต่อนะครับ ก็นี่นะครับทีมหลักก็โกเคสึนะครับ เป็น damage หลักนะครับ แล้วก็ บอลทองเป็น damage รองนะครับ แล้วก็มีแทงนะครับ มีแทงนี่ครับกึ่ง tank กึ่ง damage หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ฟูบุกินี่ผมให้เป็นตัว HP นะ จะได้เพิ่มโล่ให้เพื่อน แล้วก็เพิ่ม boost พลังให้ทีมด้วยนะครับ แล้วก็จีนอสนี่ใส่เป็น boost พลังเหมือนกันก็คือ HP นะครับ ก็ ต่อไปก็จะมาบอกนะครับว่าควรทำยังไงดีนะครับ วันแรกนะครับ ใครที่เล่นตั้งแต่วันแรกนะครับ วันแรกเวลต้องประมาณ 26 27 นะครับ วันที่ 2 เวล 34 นะครับ 34 35 นะครับ แล้ววันที่ 3 ก็คือ 37 38 39 ประมาณนี้นะครับพลัง ก็ไปดูกันที่ quest ลับนะครับ quest ลับถ้าทำแล้วจะได้ภารกิจได้เพชร30 เพชรต่อ 1 ภารกิจนะครับ ก็คืออันนี้นะครับนี่นะครับ อันแรกคือกดน้ำพุนะครับ แล้วก็สลับดนตรีไปสลับดนตรีมานะครับ ผมก็จะได้ อันนี้ก็คือจิ้มตู้กดน้ำก็คือตรงนี้นะ แล้วก็ไปต่อเลยครับ ก็จะมีนี่ครับพิมพ์ว่าหัวล้านนะครับ อันนี้ก็ไปดูช่องอื่นได้นะครับ แล้วก็มีหุ่นไล่กายืน1ชั่วโมงนะครับ ภายในเกมนะครับ แบบไม่ทำอะไรเลยนะครับ อันนี้พิมพ์100ครั้งนะครับ พิมพ์100ครั้ง ย้ำว่า100ครั้งนะครับ ไม่ใช่100คำนะครับ100ครั้งในกิลนะครับ ถึงจะได้มานะครับ แล้วก็อันนี้คือคนนอนดึกก็คือ on เวลาตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นในเกมก็คือตีหนึ่งถึงตีสองนะครับ ก็คือเข้าเกมมาปุ๊บได้เลยนะครับผม จะเด้งทันทีนะครับ ก็คือเพราะว่าเวลาในเกมนะครับ เร็วกว่าเวลาในชีวิตจริง1ชั่วโมงนะครับ ก็คือเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนั่นเอง แล้วก็นี่ครับแพ็คใดๆก็ได้นะครับ3ครั้งก็คือเติมแพ็คแนะนำว่าเป็นแพ็ครายวันนะครับ39 บาทนะครับ3ครั้งนะครับนี่ครับ3วันผมเติมมาก็ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีกดไลค์นะครับ20กดไลค์30ครั้งนะครับ กดไลค์30ครั้ง กดปุ๊บก็จะได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กระป๋องม่วงแนะนำให้ดองไว้นะครับรอเวล40นะครับ ก็คือรอนี่นะครับสาธุราชาเวล40นะครับ กับชั้นที่5ชั้นที่6ชั้นที่7อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดองรอนะครับ เพื่อเอาอุปกรณ์สีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับ สีฟ้าสีม่วงโอกาสครับเนี่ย เพราะว่าผมก็ยังใส่สีเขียวสีเทาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ พลังผมถึงยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะ เอาผมเป็นเกณฑ์ก็ได้นะครับสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับ เอาผมเป็นเกณฑ์แล้วก็ดูว่าผมตามทันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เอาผมไปดูเป็นเกณฑ์ก็ได้ แล้วก็แนะนำ trick ต่างๆครับ นั่นก็คือตั๋วส้มนะครับ เก็บแนะนำว่าเก็บไว้และรอนะครับ เก็บไว้และรอการันตีอย่างนี้นะครับ rate up นะครับ แนะนำว่าถ้าสมมุติอยากได้ atomic รอนะครับ ถ้าเราไปเปิดต่อให้เราได้ตัวมานะครับ มันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเรา แนะนำว่าถ้าได้ตัวมาไม่ว่าได้คิงได้ใครก็ช่างนะครับ ที่ไม่ใช่ถ้าใช่ก็คือกึ่งดีนะครับก็คือแบบเอามาปั้นต่อได้ยาวๆนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็คือแบบได้ตัวกากๆก็เสียบัตรฟรีนะครับแนะนำว่าให้เก็บไว้จะดีกว่านะครับรอตัวที่เราอยากได้เช่นอะตอมิกนะครับเพราะว่าอะตอมิกมีเศษขายแล้วนะครับมีเศษขายนะผมก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวม่วงแนะนำให้ดองรอนะครับแล้วก็แพ็คที่ควรซื้อนะครับนี่ครับแพ็ค360นะครับพลังงานนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะกดมาอันที่3นะเนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้นะอันที่3นะครับมันจะรีทุกวันจันทร์นะครับก็คือวันนี้เมื่อวานก็มีนะครับคือวันอาทิตย์นะครับ3แพ็คก็คือแพ็คละ360มีทั้งหมด3แพ็คแล้วก็วันนี้อีก3แพ็คนะครับก็จัดไปบึ้มๆคือเลยครับแล้วก็กระป๋องม่วงก็ตอนนี้มีเป็นพันแล้วนะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อไปกันที่เฮานะครับผมเฮาแนะนำให้ตั้งตัวเป็นตัวกากๆนะครับเวลามันมีท้าสู้เราจะได้ชนะแล้วก็จะได้ของเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่ เพิ่มเพื่อนผมมาได้นะครับอันนี้ก็ผมนะครับผมนี่นะครับตามนี้นะครับ มาเดียวจอดนะครับ ก็ทักมาได้แอดมาได้แล้วก็ทักมาคุยได้นะครับผมไม่ยิงแน่นอนนะครับผมทักมาก็สอบถามอะไรได้หลายอย่างเลยครับแนะนำได้หมดนะครับผมก็อันนี้เป็นคลิปแรกครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับกับเซิร์ฟ567นั่นเองนะครับกับสายเติมน้อยนะครับหรือว่าเติม7วัน5วันก็เติมแค่นั้นพอนะครับผมเพราะว่าเติมต่อไปก็คงไม่คุ้มอยู่แล้วนะฮะก็ส่วนถามว่าดาบอะตอมิกอยากได้ไหมก็อยากได้ครับแต่แนะนำว่าอย่าดีกว่าครับสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับจะหมดเงินไปเปล่าๆนะครับเพราะว่าสายเขาโหดจริงๆนะครับแต่ละคนก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับมีอะไรก็ผมจะทำคลิปลงมาอีกก็สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับผม ไว้เจอกันใน EP ต่อไปครับผมบ๊ายบาย